สวัสดีครับทุกคน คืนนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ไม่ควรถูกลืมเลือน เรื่องของห้องพักหมายเลข 9 ห้องที่ใครหลายคนพูดตรงกันว่า ไม่มีใครอยู่ได้นานเกินคืนเดียว ว่ากันว่า ภายในห้องแห่งนี้เต็มไปด้วยความเงียบงันที่กดดัน บางคนได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตี 3 บางคนเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างเตียง ทั้งที่ห้องว่างเปล่า และทุกเรื่องเล่าล้วนมีจุดจบที่น่าขนลุกเหมือนกัน คืนนี้ ป้าข้างบ้านจะพาคุณไปสัมผัสกับตำนานหลอนที่ยังคงถูกซ่อนเอาไว้หลังประตูเก่าของห้องพักหมายเลข 9 โรงแรมลานไม้ เป็นโรงแรมเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมทางหลวงสายเก่าที่ผู้คนไม่ค่อยสัญจรผ่าน บรรยากาศเงียบสงบจนแทบจะวังเวง เจ้าของโรงแรมเป็นชายชราชื่อลุงมั่น แก่เฒ่าจนผมขาวโพลน แต่ยังคงมีแววตาที่เต็มไปด้วยความลับมากมาย โรงแรมแห่งนี้แทบจะไม่มีแขก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ประหลาด ห้องพักหมายเลข 9 ซึ่งอยู่สุดทางเดินด้านในสุดของอาคารหลังเก่า กลับมีร่องรอยการใช้งานอยู่เสมอ ทั้งที่ไม่มีใครลงชื่อเข้าพักเลย มันเริ่มต้นเมื่อลุงมั่นสังเกตเห็นว่าผ้าปูที่นอนในห้อง 9 ถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวัน ทั้งที่เขาไม่ได้เข้าไปทำความสะอาด และในตอนกลางคืนก็มักจะมีเสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากห้องนั้น แต่เมื่อเขาเดินไปใกล้ๆ เสียงเหล่านั้นก็เงียบหายไปอย่างน่าขนลุก เรื่องราวเริ่มหลอนขึ้นเมื่อแขกคนหนึ่งชื่อคุณสมชายเดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ คุณสมชายเป็นนักท่องเที่ยวผู้รักการผจญภัยและไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ คืนแรกที่เขาเข้าพัก เขาได้ยินเสียงดังจากห้องหมายเลข 9 ตอนกลางคืน แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก รุ่งเช้า คุณสมชายลงมาทานอาหารเช้าพร้อมกับใบหน้าซีดเผือด ลุงมั่นถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น คุณสมชายเล่าว่าเขาฝันประหลาด เขาเห็นตัวเองอยู่ในห้องหมายเลข 9 ที่มืดมิดและเย็นเยือก มีเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาจากมุมห้อง เมื่อเขาหันไปก็พบกับร่างเงาดำทะมึนที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาหาเขา เสียงกระซิบนั้นบอกว่า อย่าไป อยู่กับเราที่นี่ ลุงมั่นนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเล่าเรื่องที่น่าขนลุกให้คุณสมชายฟังว่า แขกทุกคนที่เคยเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้ ล้วนฝันเห็นเรื่องราวคล้ายคลึงกัน แขกบางคนถึงขั้นเดินละเมอไปหาห้องหมายเลข 9 ในตอนกลางคืน แต่โชคดีที่ลุงมั่นเห็นเสียก่อน จึงสามารถเรียกสติพวกเขากลับมาได้ทันท่วงที คุณสมชายรู้สึกไม่สบายใจ เขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เขาแอบขโมยกุญแจห้องหมายเลข 9 จากเคาน์เตอร์ของลุงมั่นในตอนกลางวัน เมื่อไขประตูเข้าไป สิ่งที่เขาพบคือห้องที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่กลิ่นอับชื้นและกลิ่นของดอกไม้เหี่ยวแห้งก็ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เขาเดินเข้าไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของห้อง แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเขาเหลือบไปเห็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ภายในสมุดบันทึกเต็มไปด้วยเรื่องราวความฝันที่น่ากลัวของผู้ที่เคยเข้าพักที่นี่ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ลายมือในสมุดกลับเป็นลายมือของคนคนเดียว คุณสมชายค่อยๆ ไล่อ่านบันทึกเหล่านั้น และได้พบกับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องราวเล่าถึงชายคนหนึ่งที่เข้าพักในห้องหมายเลข 9 และไม่เคยได้ออกไปจากที่นี่อีกต่อไป เขากลายเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในห้อง และในทุกค่ำคืน วิญญาณของเขาก็จะออกไปหาแขกคนอื่น แล้วเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวให้พวกเขาฟัง เพื่อที่จะหาเพื่อนมาอยู่กันต่อไป คุณสมชายตัดสินใจที่จะอยู่ต่ออีกหนึ่งคืนเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ แต่ในคืนนั้น เขาไม่ได้ฝันร้ายอย่างที่เคยฝันมา เขาเพียงแค่หลับไปอย่างเงียบสงบ รุ่งเช้า เขาก็ลงมาเก็บข้าวของและเตรียมตัวเดินทางต่อ แต่เมื่อเขากำลังจะก้าวออกจากโรงแรม ลุงมั่นก็เรียกเขาไว้ คุณสมชาย ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้คุณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมของเราแล้วนะครับ คุณสมชายหันไปมองลุงมั่นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่สิ่งที่เขาเห็นคือภาพที่น่าสะพรึงกลัว ลุงมั่นมีดวงตาคล้องโบ และร่างกายของเขาก็โปร่งใสราวกับเงา ลุงมั่นค่อยๆ หายไปในอากาศ เหลือไว้เพียงเสียงหัวเราะที่ก้องกังวานไปทั่วทั้งโรงแรม และในคืนนั้น ก็มีนักเดินทางคนใหม่ เดินทางมาถึงโรงแรมลานไม้ และเข้าพักในห้องหมายเลข 9 เป็นคนต่อไป
เสียงลากเท้าดัง ตึก ตึก ในห้องพักหมายเลข 9 ทำให้คุณสมชายสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เขาอยู่ในห้องของเขา แต่ความรู้สึกหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้องทำให้เขาไม่อาจข่มตาหลับลงได้ เขาพยายามเรียกสติ แต่ก็จำอะไรไม่ได้เลยว่า เขามาที่โรงแรมแห่งนี้ได้อย่างไร จำได้เพียงความมืดมิด และความหวาดกลัวที่เกาะกุมอยู่ในใจ เขาพยายามลุกขึ้นจากเตียง แต่ร่างของเขากลับหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงไว้กับที่ เขาได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาตามลม "อย่าไป อยู่ที่นี่กับเราสิ" เสียงนั้นฟังดูคุ้นหูเหลือเกิน คล้ายกับเสียงของลุงมั่นเจ้าของโรงแรม ทันใดนั้น ประตูห้องของเขาก็เปิดออกอย่างช้าๆ ไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตู มีเพียงความมืดมิดที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในห้อง เมื่อมองลึกเข้าไปในความมืดนั้น เขาก็เห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางห้อง ชายคนนั้นมีใบหน้าซีดเผือก ดวงตาโบกลวง และริมฝีปากที่ฉีกยิ้มอย่างน่าสยดสยอง ชายคนนั้นค่อยๆ ยกมือขึ้นมา และชี้นิ้วมาที่เขา คุณสมชาย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับมรดกของเรา ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงที่แหบพร่า คุณสมชายรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เขารวบรวมพลังทั้งหมดที่มี และพยายามตะโกนออกไป แต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอของเขาได้ ชายคนนั้นหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานไปทั่วทั้งโรงแรม และในขณะที่เสียงหัวเราะยังคงดังก้องอยู่ ร่างของเขาก็เริ่มโปร่งแสงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งหายไปในที่สุด คุณสมชายรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เขามองไปรอบๆห้องก็เห็นแต่เงาดำทะมึนที่เต้นรำไปมาในความมืด มีเสียงกระซิบ เสียงหัวเราะ และเสียงกรีดร้องที่โหยหวนดังอยู่รอบตัว ตื่นได้แล้ว คุณสมชาย เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูของเขา และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองกำลังอยู่ในห้องหมายเลข 9ที่ว่างเปล่า แต่ในกระจกที่แขวนอยู่บนผนัง เขากลับเห็นใบหน้าของตนเองที่มีดวงตากลวงโบเหมือนกับชายที่เขาเห็นในฝัน และเสียงที่คุ้นหูก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คุณสมชาย เราเป็นเพื่อนกันแล้ว คุณสมชายสติขาดผึง เขาพยายามวิ่งออกจากห้อง แต่เมื่อเปิดประตูออกไป เขาก็พบกับทางเดินที่ยาวไม่มีที่สิ้นสุด มีประตูห้องหมายเลข 9เรียงรายอยู่ทั้งสองข้างทาง เขาเปิดประตูแต่ละบาน แต่ละบานก็กลายเป็นห้องหมายเลข 9 ห้องที่ว่างเปล่า ห้องที่ไม่มีชีวิต ห้องที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาตามลม เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน ไปไหนไม่ได้หรอก อยู่ที่นี่แหละ อยู่กับเรา เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคยมากจนน่าขนลุก มันคือเสียงของเขาเอง เสียงของสมชายที่กำลังเรียกหาตัวตนที่แท้จริงของเขา ทันใดนั้น ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ทางเดินที่เคยว่างเปล่า กลับเต็มไปด้วยเงาร่างของมนุษย์ที่ยืนเรียงรายกันเป็นแถว ทุกคนมีดวงตากลวงโบ และริมฝีปากที่ฉีกยิ้มอย่างน่าสยดสยอง พวกเขาจ้องมองมาที่สมชาย ราวกับเป็นเหยื่อที่กำลังจะถูกล่า สมชายตกใจจนตัวสั่นไปทั้งตัว แต่ก็ไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย เงาร่างเหล่านั้นเริ่มเคลื่อนไหว พวกเขาเดินเข้ามาหาสมชายช้าๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน ยินดีต้อนรับสู่บ้าน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่โหยหวน สมชายพยายามที่จะวิ่งหนี แต่เขาก็ไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย เงาร่างเหล่านั้นเริ่มคลืบคลานเข้ามาหาเขา และในที่สุด เงาร่างเหล่านั้นก็รวมตัวกันเป็นร่างเดียว ร่างนั้นคือร่างของชายที่เขาเห็นในฝัน ชายที่มีดวงตากลวงโบ และริมฝีปากที่ฉีกยิ้มอย่างน่าสยดสยอง ชายคนนั้นยื่นมือออกมาหาเขา และพูดว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นเพื่อนกัน และในขณะที่ชายคนนั้นกำลังจะแตะตัวสมชาย ร่างของสมชายก็โปร่งแสงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หายไปในความมืด เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าและเสียงหัวเราะที่ก้องกังวานไปทั่วทั้งโรงแรม และในคืนนั้นก็มีนักเดินทางคนใหม่ เดินทางมาถึงโรงแรมลานไม้ และเข้าพักในห้องหมายเลข 9 เป็นคนต่อไป
ความหลอนไม่ได้จบลงแค่ในฝันร้าย แต่ความหลอนที่แท้จริง คือการรับรู้ว่าตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมไปแล้ว สมชายตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่เขากลับพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องหมายเลข 9 อีกต่อไป เขายืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องโถงของโรงแรม แต่สิ่งที่สะท้อนออกมาในกระจก กลับไม่ใช่ร่างของเขา แต่เป็นภาพของชายแก่ผมขาวโพลนคนหนึ่ง ใบหน้าของเขาดูคุ้นตาเหลือเกิน มันคือใบหน้าของลุงมั่นเจ้าของโรงแรม สมชายตกใจและสับสน เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่ในขณะที่เขากำลังจะร้องออกมาด้วยความตกใจ เสียงของลุงมั่นก็ดังขึ้นในหัวของเขา ไม่ต้องห่วง ในที่สุดแกก็เข้าใจแล้ว เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเย้ยหยันและน่ากลัว สมชายพยายามที่จะขยับร่างกาย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ร่างกายของเขาราวกับถูกควบคุมโดยใครบางคน เขามองไปที่มือของตัวเอง มันเป็นมือที่เหี่ยวย่น และเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นของคนชรา ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเขาได้กลายเป็นลุงมั่นไปแล้ว และเขาก็คือผู้ดูแลโรงแรมแห่งนี้ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาตามลม ถึงเวลาแล้ว หน้าที่ของแก เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นคำสั่ง และในขณะที่เขากำลังจะหลับลง เขาก็เห็นภาพของนักเดินทางคนใหม่ที่กำลังขับรถเข้ามาที่โรงแรม นักเดินทางคนนั้นเป็นผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนคุณสมชายไม่มีผิดเพี้ยนเลย เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนกลางดึก แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่ในห้องของเขา เขาอยู่ในห้องหมายเลข 9 และในขณะที่เขากำลังมองไปรอบๆห้อง เขาก็เห็นภาพของตัวเองในอดีตกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง และในขณะที่เขากำลังมองดูภาพเหล่านั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาตามลม อย่าไป อยู่ที่นี่กับเราสิ เสียงนั้นฟังดูคุ้นหูเหลือเกิน คล้ายกับเสียงของเขาเอง
ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเขาได้กลายเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในห้องหมายเลข 9 และในทุกค่ำคืน วิญญาณของเขาก็จะออกไปหาแขกคนอื่นๆ และเล่าความฝันที่น่ากลัวให้พวกเขาฟัง เพื่อที่จะหาเพื่อนมาอยู่ด้วยกัน และในคืนนั้นเอง ก็มีนักเดินทางคนใหม่เดินทางมาถึงโรงแรมลานไม้ และเข้าพักในห้องหมายเลข 9 เป็นคนต่อไป แต่ความหลอนยังไม่จบลงแค่นี้ เพราะในเช้าวันรุ่งขึ้น นักเดินทางคนใหม่ก็ตื่นขึ้นมาด้วยใบหน้าซีดเผือด และเล่าเรื่องราวความฝันที่น่ากลัวให้ลุงมั่นฟัง และในขณะที่เธอกำลังเล่าเรื่องราวความฝันนั้น เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาตามลม อย่ากลัวเลย เราคือเพื่อนกัน และเธอก็ยิ้มออกมาอย่างน่าขนลุก คืนนั้นณโรงแรมลานไม้ นักเดินทางสาวชื่อมาลี ตัดสินใจพักที่โรงแรมแห่งนี้โดยไม่รู้ถึงอาถรรพ์ เธอเหน็ดเหนื่อยจากการขับรถมาทั้งวัน และต้องการเพียงที่พักสำหรับคืนนี้ แต่เมื่อเธอเข้ามาในห้องหมายเลข 9 ความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ก็ทำให้เธอขนลุก กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดอกไม้แห้งโชยออกมาจากในห้อง เธอพยายามที่จะเปิดหน้าต่าง แต่ก็พบว่ามันถูกล็อกตายจากด้านใน เธอไม่คิดอะไรมากนัก และตัดสินใจที่จะเข้านอน แต่เมื่อดวงตาของเธอปิดลง ภาพในหัวก็ปรากฏขึ้นมาอย่างสยดสยอง เธอเห็นตัวเองเดินอยู่บนทางเดินที่ยาวไม่มีที่สิ้นสุด มีประตูห้องหมายเลข 9 เรียงรายอยู่ทั้งสองข้างทาง เธอเปิดประตูแต่ละบาน แต่ทุกบานกลับเป็นห้องที่ว่างเปล่า และในทุกห้องที่เธอเปิดเข้าไป เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาตามลมว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้าน ยินดีต้อนรับสู่บ้าน มาลีสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เหงื่อไหลท่วมตัวไปหมด เธอพยายามที่จะออกจากห้อง แต่ประตูกลับถูกล็อกจากด้านนอก เธอพยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอก็กลับไม่ออกมา ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดัง ตึก ตึก ตึกอยู่หน้าห้องของเธอ และเมื่อเสียงฝีเท้าหยุดลง เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นหูเหลือเกิน อย่ากลัวเลย เราคือเพื่อนกัน เสียงนั้นไม่ใช่ของลุงมั่น แต่เป็นเสียงของตัวเธอเอง และในขณะที่เธอกำลังจะสติแตก เธอก็เห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่บนผนัง แต่มันไม่ใช่เงาของเธอที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่เป็นเงาที่ดวงตาโบกลวง และริมฝีปากที่ฉีกยิ้มอย่างสยดสยอง เธอกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว แต่เสียงของเธอก็หายไปในความมืด และเมื่อเธอกรีดร้องจบลง เธอก็กลายเป็นเพียงเงาดำทะมึนที่ยืนอยู่ข้างกระจก เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมไปแล้ว และเมื่อนักเดินทางคนใหม่เดินทางมาถึงโรงแรมลานไม้ เธอก็จะออกไปหาพวกเขาในตอนกลางคืน และเล่าเรื่องราวความฝันที่น่ากลัวให้พวกเขาฟัง เพื่อที่จะหาเพื่อนมาอยู่ด้วยกัน แล้วสิ เรื่องราวก็วนกลับมาสู่จุดเริ่มต้น เมื่อมีนักเดินทางคนใหม่เดินทางมาถึงโรงแรมลานไม้ และเข้าพักในห้องหมายเลข 9 เป็นคนต่อไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าในห้องนั้นยังมีเงาของอดีตนักเดินทางที่รอคอยการมาถึงของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา
แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้องหมายเลข 9 อย่างเยือกเย็น มาลีในร่างของวิญญาณได้แต่ยืนมองตัวเองในกระจก เธอเห็นภาพใบหน้าที่ดวงตาโบกลวง และริมฝีปากที่ฉีกยิ้มอย่างน่าสยดสยอง เธอกลายเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในห้องแห่งนี้ และเธอก็รู้ดีว่า ภารกิจของเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในขณะนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นบนบันได เสียงนั้นค่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดลงที่หน้าห้องหมายเลข 9 ประตูห้องถูกเปิดออกช้าๆ และร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามา ชายหนุ่มคนนั้นมีใบหน้าซีดเซียว และดวงตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาไม่ได้มองเห็นเธอ แต่เธอมองเห็นเขาอย่างชัดเจน เธอรู้ดีว่า เธอจะต้องทำอะไรต่อไป มาลีในร่างของวิญญาณค่อยๆ คืบคลานเข้าไปหาชายหนุ่มคนนั้น เธอหายใจเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างช้าๆ และในขณะที่เธอทำเช่นนั้น เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบจากวิญญาณอื่นๆ ที่อยู่ในห้องว่า ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ ชายหนุ่มคนนั้นล้มตัวลงบนเตียงด้วยความเหนื่อยล้า และเมื่อดวงตาของเขาปิดลง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาตามลมว่า อย่ากลัวเลย เราคือเพื่อนกัน และในขณะที่เสียงนั้นแว่วมา ร่างของมาลีก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นในความฝันของเขา เธอเล่าเรื่องราวความฝันที่น่ากลัวให้เขาฟัง เล่าเรื่องราวของนักเดินทางที่ติดอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ และในขณะที่เธอเล่าเรื่องราวเหล่านั้น ดวงตาของเธอก็มีแววตาแห่งความเศร้าโศก แต่ริมฝีปากของเธอก็ยังคงฉีกยิ้มอย่างน่าสยดสยอง เมื่อเรื่องราวความฝันจบลง ชายหนุ่มคนนั้นก็ตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว เขารีบเก็บข้าวของและวิ่งออกจากห้องหมายเลข 9 และเมื่อเขามาถึงห้องโถง เขาก็ได้พบกับลุงมั่น ลุงมั่นยิ้มออกมาอย่างน่าขนลุกและพูดว่า ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมของเราแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นตกใจจนตัวสั่น และในขณะที่เขากำลังจะกรีดร้องออกมา เขาก็เห็นภาพของตัวเองในกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่บนผนัง แต่สิ่งที่สะท้อนออกมาในกระจก กลับไม่ใช่ร่างของเขา แต่เป็นภาพของลุงมั่น และในขณะที่เขากำลังสับสนและหวาดกลัว เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบจากในกระจกว่า ถึงเวลาแล้ว หน้าที่ของแก และเขาก็เข้าใจว่า เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมไปแล้ว
เรื่องราวความหลอนของโรงแรมลานไม้ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีใครรู้ว่ามีนักเดินทางอีกกี่คนที่ต้องตกเป็นเหยื่อ และไม่มีใครรู้ว่ามีวิญญาณอีกกี่ดวงที่ถูกกักขังอยู่ในห้องหมายเลข 9 และในขณะที่เรื่องราวนี้ถูกเล่าต่อไป ก็มีนักเดินทางคนใหม่ขับรถมาถึงโรงแรมแห่งนี้ และเข้าพักในห้องหมายเลข 9 เป็นคนต่อไป โดยที่ไม่รู้เลยว่า ในห้องนั้นยังมีเงาของอดีตนักเดินทางที่รอคอยการมาถึงของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา คืนนั้นที่โรงแรมลานไม้ ความมืดมิดคลืบคลานเข้ามาในห้องหมายเลข 9 พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหัวของชายหนุ่มคนใหม่ เขาได้ยินเสียงหัวเราะที่ก้องกังวาน และเสียงกรีดร้องที่โหยหวนจากทุกสารทิศ เขาพยายามที่จะปิดหู แต่เสียงเหล่านั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นบนพื้นไม้ เสียงนั้นค่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดลงที่ข้างเตียงของเขา และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมา เขาก็ได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ร่างของชายแก่ผมขาวโพลนยืนอยู่ตรงหน้าเขา ชายแก่คนนั้นมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น และดวงตาที่กลวงโบ ชายแก่คนนั้นยิ้มออกมาอย่างน่าสยดสยอง และพูดว่า ไม่ต้องกลัวเลย เราคือเพื่อนกัน ชายหนุ่มคนนั้นพยายามที่จะกรีดร้องออกมา แต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอของเขาได้ ชายแก่คนนั้นยื่นมือออกมาหาเขา และเมื่อมือของเขาแตะกับร่างของชายหนุ่มคนนั้น ร่างของชายหนุ่มคนนั้นก็โปร่งแสงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งหายไปในที่สุด และในเช้าวันรุ่งขึ้น ลุงมั่นก็ตื่นขึ้นมาด้วยใบหน้าซีดเซียว และเขาได้เล่าเรื่องราวความฝันที่น่ากลัวให้ชายหนุ่มคนใหม่ฟัง แต่ชายหนุ่มคนนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างน่าขนลุก และพูดว่า อย่ากลัวเลย เราคือเพื่อนกัน เรื่องราวความหลอนของโรงแรมลานไม้ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีใครรู้ว่ามีนักเดินทางอีกกี่คนที่ต้องตกเป็นเหยื่อ และไม่มีใครรู้ว่ามีวิญญาณอีกกี่ดวงที่ถูกกักขังอยู่ในห้องหมายเลข 9 และในขณะที่เรื่องราวนี้ถูกเล่าต่อไป ก็มีนักเดินทางคนใหม่ขับรถมาถึงโรงแรมแห่งนี้ และเข้าพักในห้องหมายเลข 9 เป็นคนต่อไป โดยที่ไม่รู้เลยว่า ในห้องนั้นยังมีเงาของอดีตนักเดินทางที่รอคอยการมาถึงของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา
คำขู่ของวิญญาณไม่ได้ทำให้พิทักษ์ถอยหนี แต่กลับปลุกความกล้าหาญบางอย่างในตัวเขาขึ้นมา เขารู้แล้วว่า ตัวเองได้ก้าวเข้ามาในวังวนที่ไม่อาจถอยกลับได้อีกต่อไป ความท้าทายที่ต้องเผชิญ พิทักษ์ใช้เวลาหลายวันในการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเพื่อนของไอ้บอยทั้ง 4 คน เขาเริ่มจากบันทึกของไอ้บอย และพบกับเบาะแสที่ซ่อนอยู่ในนั้น หลังจากตรวจสอบข้อมูลจากโรงเรียนเก่า และทะเบียนประวัตินักเรียน พิทักษ์ก็เริ่มรู้แล้วว่า เพื่อนร่วมก่อเหตุของไอ้บอยเป็นใครกันบ้าง คนแรกคือ ป๋อง เด็กหนุ่มฐานะดี ที่ตอนนี้น่าจะเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ คนที่สองคือ เปิ้ล เด็กหญิงที่ฉลาดและโหดเหี้ยม ตอนนี้เป็นทนายความชื่อดัง คนที่สามคือ ต้น เด็กหนุ่มที่เงียบขรึมและชอบวาดรูป ตอนนี้กลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง และคนสุดท้ายคือ นัท เด็กหนุ่มที่ชอบเล่นกีฬาและช่างพูด ตอนนี้เป็นโค้ชฟุตบอลทีมชาติ พิทักษ์รู้แล้วว่าภารกิจของเขา คือการทำให้คนเหล่านี้ยอมรับความจริง และชดใช้กรรมที่ก่อไว้ การตามล่าที่น่าขนลุก พิทักษ์เริ่มจากคนแรกคือป๋อง เขาหาข้อมูลการติดต่อของป๋องจนเจอ แล้วโทรนัดหมายเพื่อพูดคุย เมื่อทั้งสองได้เจอกัน พิทักษ์ก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่การพบสมุดบันทึกจนถึงการปรากฏตัวของวิญญาณ แต่ป๋องไม่เชื่อและหัวเราะเยาะเย้ยพิทักษ์ แต่เมื่อพิทักษ์ออกจากบ้านของป๋อง เขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากภายในบ้าน และเมื่อเขากลับไปดู ก็พบกับกระจกทุกบานในบ้านของป๋องแตกละเอียด และมีรอยนิ้วมือเล็กๆ สีดำปรากฏอยู่บนกระจกเหล่านั้น ป๋องตัวสั่นเทาด้วยความกลัว และยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ คนต่อไปคือเปิ้ล ทนายความสาวที่ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านกับเรื่องราวที่พิทักษ์เล่า แต่เมื่อพิทักษ์แสดงหลักฐานที่ได้จากสมุดบันทึก เปิ้ลกลับยิ้มอย่างน่าขนลุก แล้วบอกว่า หลักฐานแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก พิทักษ์เดินออกจากสำนักงานของเปิ้ลด้วยความสิ้นหวัง แต่เมื่อเขาเดินไปได้ไม่กี่ก้าว ก็ได้ยินเสียงกระจกแตกดังสนั่นจากด้านหลัง พิทักษ์หันกลับไปดูก็พบกับกระจกที่สำนักงานของเปิ้ลแตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆ และมีเงาของเด็กผู้หญิงยืนอยู่บนซากกระจกนั้น บทสรุปที่ยังคงค้างคา พิทักษ์รู้แล้วว่า วิญญาณเหล่านั้นจะยังคงตามหลอกหลอนผู้ร่วมกระทำผิดไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเขาจะชดใช้กรรม และพิทักษ์ก็ยังคงต้องทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร ไปจนกว่าทุกคนจะได้รับการตัดสินจากวิญญาณเหล่านั้นเอง เรื่องราวไม่ได้จบลงที่การเปิดเผยความจริง แต่กลับเริ่มต้นขึ้นด้วยความสยดสยองที่ไม่ใครคาดคิด แล้วคุณคิดว่า พิทักษ์จะสามารถตามหาคนอื่นๆ ได้สำเร็จหรือไม่ และเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยดี หรือจะมีเรื่องราวที่น่ากลัวกว่านี้เกิดขึ้นอีก